เอากู้ภัยมางัดกะมันมีเครื่องมือ
เนี่ยครับห้องที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
ห้องที่หนึ่งนะครับ
บ้านหลังจัดใหญ่อ่ะ
อ๋อน้องผมแปลงครับไม่ใช่ผมครับ
นี่เจ้าแหละ
เออ
เป็นเจ้าหรือว่าได
บ้านผมครับ
อ๋อ
เป็น
ที่คนที่อยู่ไหนกับเจ้า
ไหนครับ
คนที่อยู่ไหนกับเจ้าหรือว่าเปิ้นอยู่บ่ได้
เป็นพี่น้อง
ไอ้ผมเนี่ยครับ
เอาไปหลังได้ไป
ห้องหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อมันเป็นห้องๆแหละ
ครับผม
โอ้ลุงนะ
เออครับผมพูดดังดี
เออ
เสียชีวิตละ
แต่น่ะอะไร นี่พอแมงวันปลอมตีท่านนะ
มือกระลัดอย่า
ได้เหรอ ได้ละเจ้า ได้ละ ได้ละ
ภาวนาขอเพื่อให้เป็นอย่างก็แล้วกันเนาะ
เอามือกระลัด
โอ้กินมาแล้วครับ
มีละ มีกินละ
ฮะ
กินขยะนี่
มาอยู่งั้นแล้ว
มีละ
มือกระลัดอะไร
กินมาแล้วฮะ อากาศเข้าละ
คุยเลยเว้ยแล้ว
มันมีเซนส์ไว้ ก่อนบนก่อนลุ่มไหมแก แบบบนลุ่ม
เข้าทางหน้าต่างได้เหรอ
แบบบนลุ่ม
เข้าทางหน้าต่างได้เหรอ
มันมี
มันเป็นตู้อะเป็นตู้ขวางไว้
ว่าได
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้วันนี้มันจะพัง
จะได้แจ้ง30
ห้อง30นะครับ กิน
ห้องมาเลยเจ้า
มาใจเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยังมาหัน
หันคนตา
ยังมาหันชัดเจนครับ
กินขนาดเลย
โอ้ ออกมาไม่หัก
ฮะ
เดี๋ยวแล้วก่อนมันมีหน่อยอ่ะ
มาหัวก่อนนี่มาไปก่อนลุ่มก่อนบนก็ว่าก่อน
งัดเลยบอกเป็นหยัง บอกมาแล้วบอกต้องสนแล้วงัดเลยให้มันแบบตุ๊บเลย
เออก่อนบนเองก็ป่ะ
โอ้ทำแน่นหนา
เอาอยู่ข้างเอาด้านแงนขึ้นเออ เอาเก้าอี้นะเก้าอี้นะ
เหลวได้บอก เหลวประตู
มันบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวขอเก้าอี้นะเดี๋ยวจะขึ้นนี่